สวัสดีจ้า เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนสุแจนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพามากิน ทุเรียน
ป๊าด
โอ้โฮ
มื้อนี้พาพี่น้องมากินทุเรียนครับ พูใหญ่ๆเบิ่งพ่อดำเอาแต่พูใหญ่ๆให้เบิ่ง <laughs> ทั้งลุ่มนี่ก็ใหญ่ประมาณจักโลน้องวุ้น
สิบ ประมาณสิบโลนี่แหละจ้า
โอ้พุ่นน่ะ พูใหญ่แฮงครับ
อืม
แต่ว่าเนื้อนี่สิส่ำใดบ่จักเนาะขอบคุณนะครับเด้อพี่บ่าวท้าวเพิ่นซื้อมาฝาก ขอบคุณหลายๆครับมักทุเรียนใหญ่ๆเพิ่นว่า
ช่องฮักนกก็ขอขอบคุณนำเด้อจ้า
แซ่บๆมื้อนี้ เบิ่งพ่อดำบี้ให้เบิ่งก่อนอื้อหือ
ที่ อิหยังนะ เปล่า ลืม
ครับ
อุ๊ย
ในน้อยๆเพิ่นว่า
ในน้อยแต่เนื้อหลายเด้อจ้า
พุ่นน่ะ แม่น เนื้อหลายแฮงหนาเนาะแซ่บๆแบบว่าพอดีกรอบๆก็มีแม่นบ่สุกๆก็มีมาแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ
เมื่อกี้นี่เกือบตก
เป็นจั่งใดคนจอย ของคนจอยคือหอมนะครับหน่วยน้อยๆนี่หือเพิ่นว่าซื้อมาฝากจักโลห้ากิโลบ่
โอ้ยกาย
สิบโล
แม่นจ้ะ
แซ่บๆครับมื้อนี้เป็นเทื่อแรกกำลังกินปีนี้ <laughs> ไปลงมือเลยครับ
เทื่อแรกของปีจ้ะ
พ่อดำเอาพูใหญ่ๆ
โอ้โฮ
หน่วยนี้คือสีกำลังกรอบ
อุ๊ย
ผู้ครับอ่างพี่น้องผู้ในน้อยแฮงเนาะ
อืม
อร่อย กรอบนอกนุ่มใน หวาน หอม
หอม หวาน มันครับ แบบว่ามันสุกบ่ทันแห้ง มันเลยบ่เละ
อืม
สิเบิดอยู่บ่มื้อนี้
หือเบิดแล้ว
สิบโลได้ใด
แม่นสิบโลมันมีแต่พูใหญ่ๆครับ พูใหญ่ๆทั้งหลังนี่ก็แฮ่งใหญ่ <laughs> พูใหญ่ๆ
อืม
หือเบิ่งครับ พอดี
จักมื้อไปบ่
ไปไส
ไปภู
หอมแฮงเนาะมักทุเรียนหมอนทองบ่
แม่นจ้ะ
หมอนทองจ้ะ
อืม มื้อนี้แม่นกบ่มา
บอกน้องวุ้นถือเอาข้าวเหนียวมานำอยู่ครับ
มันได้เหรอ
แม่น
ข้าวเหนียวทุเรียนไง
อืมได้น้อยเดียว ปลูกไว้นี่แหละ
<laughs>
หือ
นาไผ
นิ่มๆครับตัวนี้ คือสิสุก เอาเด้อครับ เอาเด้อพ่อดำกินเบิดปลาได้ <laughs>
อืม ใหญ่เกือบส่ำฝ่ามือเลย
อืม
อื้อหือ
หน่วยนี้สุกคักหอมบ่
หอม
หอมหุยๆเลย
สำหรับคนที่บ่มักทุเรียนเด้อจ้าก็
อยากให้เพิ่นชิมเบิ่งเนาะชิมเบิ่งแล้วติดใจ
แซ่บ
เบิ่งในหน่อยๆนี่มากินเพื่อครับผู้บ่ทันละกินเทื่อแรกของปีกินกับพ่อดำน้องวุ้นว่าสิเอาให้เบิดครับ
อื้อหือ สิสู้บ่
แต่เพิ่นว่า คันกินหลายก็อาจสิออกหอนท้องเนาะ
ร้อน ร้อนท้อง
ฮ้อนใน
บ่กินหลายแล้วครับเอาจักสองโล
อืม
อื ม
น้องวุ้นว่า นี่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 ก็ครบแล้วได้สองโล
เบิ่งครับตาสะอ่อนก็สิมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะครับเนาะแม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
เบิ่งผู้นี่แฮ่งใหญ่ครับ <laughs> ตาอ่อนซ้อนกินเพื่อคือเก่าน้องงุนกินรอบนึงแล้วครับอิ่มรอบนึงแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศก็คือฝนสิตกคือเก่าเด็กชายระเบิดผัดบ่กินครับแล้วว่ามันเหม็น <laughs> เลยบ่ได้มาหน่วยนี้แฮ่งน้อยแฮงครับใน
อื้อหือ
พู้นน่ะ เบิ่งเนื้อโอ้ย
มีแต่เนื้อใหญ่ใหญ่
เอาแบบแบบนี้นะครับมันสิออกหวานๆครับตัวนี้สุกคัก
เออเออ
พ่อดำ
หึ
ใส่เบิดตุ เฮ้ย
โควิดบ่ขอโทษขออภัยนำ
<laughs> พ่อดำเป็นหยัง
ตื่นเว้ย
นั่งอยู่นำกันก็ตื่นเนาะ
อื้อสุกครับแบบนี้อืมระวังมันออกหูดังครับ <laughs> โอ้มะเขือเรียนพี่บ่าวท้าวแซ่บเด้อครับ
หวานหอมอร่อย
หวานหอมอร่อย
กรอบนำ
มันนำ
กรอบนอกนุ่มในนำ
กินมะเขือเรียนขายของอยู่บ่เฮามื้อนี้
ขายคือเก่าจ้ะ
กินมะเขือเรียนก็ขายไข่คือเก่าครับ ผิดแต่ว่าน้องบุญบ่ได้พาเช็ดมือมานำ เช็ดใส่เสื้อน้องบุญนี่แหละ
<laughs> แฮ่งขาวอยู่ บ่แม่นมันสิเป็นเหลืองแล้วบ่
ว่าแต่ว่ามุกดาหารบ้านเราก็ปลูกได้เด้อครับทุเรียน อืม เพิ่นปลูก สวนเพิ่นสิบกว่าไร่เป็นหมากเสยครับ
อื้อหือ ขาย
พ่อดำ
อืม
คนปลูกผัดบ่กินเนาะ
อืม
งงคือกัน
เฮ็ดได้สิกินเบิดบัดนี้ เอาคนจ้อย
สองหมากก็ครึ่งท้องแหม
แบบนี้แบบกรอบ หน่วยนี้สุก แบบกรอบอีกก็เด้อ โอ้โหครับ พูใหญ่ๆ
อือ ๆ ๆ
อืม นี่แหละ เอาพูนี่แหละ กระเซินสิกินกับข้าวเนาะ
คือบ่เอาผู้นั้น
อืม
ใหญ่ได้
นี่
<laughs> พูทางหลังใหญ่เด้อครับ
กรอบ
ผู้ข้างหน้าก็ใหญ่คือกันจ้า แถมอิ่มได้นำ แต่ผู้ข้างหลังกินบ่ได้
อืม หน่วยนี้พอดีมันๆครับ
มันแซ่บนำแหละ
ให้พ่อดำปาดนำแหน่
อู้
น้องวุ้นผู้บ่ต้องให้มีด เขาผู้รีวิว น้องวุ้นผู้กิน
อืม หนาแห้ง เนื้อครับ เนื้อหนาแห้ง จักเพิ่นซื้ออยู่ไส
อืม
เอาครับ แซ่บๆ ตอนเลียวเบิ่งน่ะ แนวใดก็เบิด บัดมากินอีหลีเด้อโอ้ย อยู่ท้องเลย
บ่ต้องอิ่มแทนดอกเด้อพี่น้อง
เบิ่ง เนื้อ คัก
ตั้งสิบโลว่าสิไปกินเบิดแหม
อืมแต่ว่าตัวนี้แซ่บ อืม มันสุก
ตัวสุกหวานหวาน
แม่น โอ้ เบิดหลายพูเลยครับ อืม เฮาซอยแหน่ <laughs> สิกินหน่วยมันสุกดอก บ่เบิดบ่เมื่อครับมื้อนี้
อื้อหือ
เนาะ
อืมพ่อดำนั่งกินคนเดียวเด้อ
<laughs>
น้องวุ้นนอนกินอยู่นี่
พ่อดำนั่งกินคนเดียวเด้อว่าซั่น
บ่เมือก็บ่เป็นหยัง ย่างเมือเองก็ได้
อืม ว่าแต่ว่าลองมักน้อยเบิ่ง มักใหญ่ก็กินหลายแล้วครับ <laughs> เอาคนจอยสู้เขา
สู้หยัง
บัวน้อยๆบ่มีในเลย บัวใหญ่ๆ <laughs> กินเทื่อเดียวยันอิ่มเลยเลยครับทุเรียน
แน่นท้องแล้ว
ปีนี้คือสิแล้วแล้วครับ <laughs> คือสิบ่อยากอีกแล้ว <laughs> คัก
น้ำบ่มีไผอยากกิน
ๆแม่นเทื่อแรกของปีอีหลีครับนั่น
อุ
เอาเว้ย้เอาเว้ย
ย
สุกบ่
อุ๊ย ในน้อยน้อย
ใน
โอ้ยใช่ใช่เอ็นดู
เออ นี่เบิ่งเอาในพี่น้องเบิ่งก่อนปลูกติดบ่เนาะ
อืมจำได้
หึกินได้แม่มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
มีแต่อันใหญ่แท้อันนี้ได้เบิดบ่
เอาเลยครับแซ่บเลียปูเลยครับมื้อนี้
เรียโป
อืม
เดี๋ยวนิ้วโป้งฮอดนิ้วก้อยได้บ่นี่
อ้าว เฮ้ย
ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ว่าเหม็นคันผู้กินเขาว่าแซ่บแต่ว่าแซ่บอีหลีครับบ่ได้แซ่บอีหลี
อ่างครั้งแรกจ้ะ
อืม
พอกินหลายก็บ่อยากกิน
อืมป๊าดเฮ็ดคำใหญ่แรงอีหลีอย่าว่าแต่บักทุเรียนใส่ท่านะเอาให้เมาบักทุเรียนไปเลยครับมื้อนี้อ้าวบักทุเรียนคาคอคักๆบาดนี้อืมเหลือแต่ในแกกแซกครับบาดนี้บ้าพอดำคือยอมเลยเนาะบาดนี้นั่งใส่เอาใส่เอาโอ้น้องวุ้นก็เบิดหลายบัวครับคนจอยตีเบิดสองบัวพอดำก็เบิดสี่บัวอิ่มครับ
ขี้โกง
อืมเอาอีกบ่
กิน กินแต่บัวน้อยๆ
โอ้บัวน้อยกัน
แม่นพ่อดำนะ
จะจุกเลยครับนี่แหละครับรู้จักแล้วว่าอิ่มอิ่มแล้วก็เอากินเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาผู้เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อเพิ่นว่า
เพื่อพี่เพื่อน้องจากคำสุดท้าย
อืม
หือหน่วยสุกคักซ้ำมื้อ
เขาบ่ได้เอาเองคำหนึ่งเนาะ
แซ่บๆกินน้ำน้ำอยู่บ่นี่
อ้ายอย่าดูเด้อ
ปาติโต แซ่บๆครับบักทุเรียนใหญ่มื้อนี้ เอิ้นได้ก็บ่ได้มากินนำดอกเพิ่นว่า อื้อเบิ่ง คำสุดท้ายอีหลีเด้อครับ พอดำอิ่มแล้ว
ตอนไหนก็
เอาสองคำบ่
อืม
สองคำดอกครับ อิ่มแฮง <laughs> เอาบาดนี้อืม อืม
พ่อดำกับน้องวุ้นลองแนมหน้ากันเบิ่งตุ
แซ่บๆครับมื้อนี้ เอาเป็นว่าผู้ที่เข้ามาเบิ่งก็โอ้ยขอบบุญขอบคุณครับเพิ่นเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจ เหลือจักผู้นี่ <laughs> มันก็เรียนสิบโลไปจะไปกินเบิดเว้ยผู้เบิ่งครับมีแต่ผู้ใหญ่ๆตาอ่อนซ้อน เอา เดี๋ยวนี้ก็เอามือเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนกินบ่ คือสิอิ่มแล้วเนาะ
อื้อหือบ่ไหวแล้วพ่อดำ
กินน้ำลงได้ไง
เอา ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์มีหยังฝากขายนะครับ กระเทียมโทนก็มาฮอดแล้วได้
กระเทียมโทนด้วยจ้า ซอยเรื่องสุขภาพแข็งแรง
อืม
ช่วยต้านโรคต่างต่าง
ไผ โควิดก็ต้านได้
อืม
ยังอีกนะ
กินกระเทียมโทนบ่เป็นฮอตโควิดเท่านั้น เอาเอาเป็นว่าขอบบุญขอบคุณคือเก่าครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังแรงอกแรงใจ
กดไลก์
กดคอมเมนต์เป็นแบบว่า
กดแชร์
อยากให้น้องวุ้นน้องวายกินหยังมื้อนี้ก็ บอกเข้ามาครับ แซ่บๆมื้อนี้ของพี่บ่าวท้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญครับสุขุสุขคน มื้อนี้วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เมื่อบ่
เมื่อจ้ะ
อิ่มแฮงบ่
แห้ง
แรงจ้ะ
เอาอีกจักบัวได้บ่ครับ
อู้
บ่ไหวแล้วจ้ะ
หนูเป็นลมเลยแหละ
<laughs> ว่าสิให้กินเพื่อเพิ่นอิ่มแฮงแหละครับเอาเอาเป็นว่ามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ